สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องบ่าวเอออนนะครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้ ก็ พามา ดูความคืบหน้าของรถเสี่ยเต้ยครับวันนี้ ก็เป็นอันว่า เสร็จพิธีนะครับ เรียบร้อยมาแล้วครับ รอ อย่างเดียวครับ ตอนนี้รอช่างมาวายสายเนาะครับเนาะรอช่างวายสาย อย่างเดียวก็ เรียบร้อยเลยครับ พร้อมวิ่ง เซฟกงเซฟเกียร์อะไรก็ ใส่มาแล้วนะครับ เหลือกองอากาศครับเหลือกองอากาศเพราะว่ารอท่อยางอยู่ครับ ท่อยางกำลังสั่งมาครับเหลือท่อยางอย่างเดียวครับ เพราะว่าถ้าใส่กองไปแล้วมันจะใส่ท่อยางยากครับก็เลยรอใส่พร้อมกัน เดี๋ยวผมจะ ยกหัวให้ดูนะครับว่า เครื่อง ประกอบเสร็จแล้วมันจะประมาณไหนอ๋อไม่ได้ใส่ขั้วแบต ใส่ขั้วแบตก่อน เดี๋ยวยกหัวดูกันเลยครับ ยกสีดี โบขึ้นครับค่าอย่างวะ โอ้ค่าตัวล็อก เอาใหม่ นี่ เสร็จครับพิธี ก็เครื่องก็ เดินระบบเรียบร้อยครับ มาน้ำอินเตอร์ น้ำมัน power เติมเรียบร้อยครับ น้ำก็ ใส่เรียบร้อยครับใส่น้ำยา เรียบร้อยทุกอย่างครับ เหลือ ครับนี่เหลือช่างมาใส่ปลั๊กใส่ไฟใส่สายพวกนี้ครับ สายไฟพวกนี้ เดี๋ยวเสียบก็ รัดไปตามรูน็อตครับ ก็วิ่งได้เลยครับ ไม่มีอะไรมากมายครับคันนี้สวย ก็ กว่าจะเสร็จครับเพราะว่าไม่มีเวลาทำครับ ผมวางเครื่องวางเกียร์นี่ ทั้งยกออกนี่2 วันครึ่งครับ นอกนั้นก็ จอดยาวเลยครับเพราะว่า เราไม่มีเวลา ทำตลอดนะเพราะว่ามีวิ่งงานด้วย ก็เลย ยาวเป็น2 อาทิตย์แหละครับคันนี้2 อาทิตย์ แต่ถ้าทำจริงๆก็5 วันเสร็จครับ5 วันนี้วิ่งได้เลย เดี๋ยววันนี้ต้อง รอท่อกรองอากาศมาใส่ครับใส่กรองอากาศแล้วก็ รอช่างมาวายสายก็วิ่ง เดี๋ยวต้องรอชมว่ามันจะแรงไหมเครื่องตัวนี้ ผมยังไม่เคยใช้นะครับมีแต่ทีมงานใช้มา เอาเดี๋ยวเรามาดู นี่ครับ แหนบวันนี้ก็รื้อแล้วนะครับนี่ รื้อแหนบออกครับเพราะว่า ตัวแรงมาจากหนองบัวลำพูครับ เราไปดูกันว่าเขาทำอะไรกัน อันนี้นะครับถ้า FC คนไหนดูคลิปก่อนๆก็จะจำได้ครับคันนี้ ไปวิ่งงานที่ หนองบัวลำพูมาครับคันนี้ ไปวิ่งงานที่หนองบัวลำพูแล้วก็ แหนบหักครับนี่ <laughs> แหนบหักเป็นชิ้นๆเลยครับ ดูครับแหนบ หักไปหลายตัวครับ ก็เลย กลับมาจากหนองบัวลำพูมาเปลี่ยนแหนบที่บุรีรัมย์ครับ <laughs> นี่ได้แหนบใหม่แล้วครับ ใส่แหนบใหม่ก็เดี๋ยวก็กลับไปวิ่งงานคืนครับ คันนี้เป็นเครื่อง เดวูนะครับเครื่องเดวู 3340นะครับ340แรง ผมเป็นคนวางเองครับตัวนี้ วางปีที่แล้วครับ ช่วง ประมาณเนี่ยครับประมาณเดือนนี้แหละปีที่แล้วเนี่ย แปลงครับใส่เครื่องเดวูแต่ก่อนมันเป็นเครื่อง6C โบอินเตอร์ครับมัน ลากลูกมันเวลาขึ้นโนนมันช้าครับก็เลยเปลี่ยนใหม่ ครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในครับ โบเรียบร้อยครับ ปู้ปู้เลยครับนี่ ไม่ดังครับ <laughs> ดูฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยนครับเพราะว่า เปลี่ยนก็ต้องไล่แหนบให้มันสองข้างมันเท่ากันครับเปลี่ยนข้างเดียวมัน เดี๋ยวมันไม่เท่ากันอีก เดี๋ยวว่าทำไมรถเอียง ทำหมดเยอะครับคันนี้ เกียร์ก็ เป็นอีตันแล้วนะครับ ใส่เกียร์อีตันแล้ว พวกเพลายอยอะไรพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดครับ กระบอกกระบะทำใหม่หมดเลยนี่ ก็ ทิฟฟี่ครับนี่ที่เด็ดเลย โปรเฟียครับลูกยาว สวยครับ3ถังนะครับนี่ ผมยังชอบเลย สวยงามมาก รถไม่ได้ล้างครับรถใช้งานวิ่งงานตลอดเลยคันนี้ ถึงไม่ได้วิ่งก็ไม่ได้ล้างครับ เจ้าของขี้เกียจครับ พอดีได้ แหนบจากนู่นนะครับที่เราซื้อ ติดเครื่องมาครับมันมีแหนบมาด้วยเนาะก็เลย จัดครับ ก็เลยจัด ใส่คันนี้เลยที่แรกว่าจะซื้อแหนบใหม่ยกตับนะครับแต่ดูไปแล้วมันแพงครับ ก็เลยเอาแหนบนี้มาใส่ดีกว่าแหนบนี้ใส่ก็ มันเป็นแหนบนอกเนาะ ก็ยังใช้ได้อยู่ก็เลย เอามาเรียงใหม่ครับเรียงใหม่เสริมใหม่ให้มันได้สัดส่วนครับ แข็งมากก็ไม่ได้อ่อนมากก็ไม่ได้ครับต้องพอดีครับ ต้องพอดีพอดี ไม่งั้นเดี๋ยวร่วง ก็รถเสี่ยเต้ยก็ ไม่มีอะไรครับ ก็ อย่างที่บอกครับ รอช่างอย่างเดียวครับ ถ้าช่างมาพรุ่งนี้หรือวันมะรืนก็ วิ่งได้เลยครับ รอชมครับ อีกไม่นานเกินรอแน่นอนครับ ว่าจะจวดไหม อู้ ใช่อะไรวะ ใหญ่เลยวะ อู้ ตัวจามไหม ตัวจามนี่เหมือนถังเลยครับเนี่ย สุดยอด สุดยอด เอา สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมต้อง ขอลา FC ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวผมต้องเอารถ ไอ้รถหกล้อไปให้ป๋าเหลาขนมันครับ ต้องเอารถไปจอดไว้เนาะ เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้บ่าวอ่อนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อ พี่น้องเด้อ อ่ะ สวัสดีครับ